นะคะ กิจกรรม ที่มี การเย็บปักถักร้อย นะ มีการวาดเขียน ไม่ใช่วาดเขียน ระบายสี ระบายสี แล้วก็ มีจิ๊กซอว์ใช่ไหม อ๋อ นี่ก็ถัก ถักโครเชต์ มีถักโครเชต์ อันนี้เย็บผ้า ใครอยากทำอะไรก็ทำ เราก็มีกิจกรรมเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ไหนไอ้จิ๊กซอว์นี่อยู่ไหน โอ้โห น้องมิมี่นี่ เรียกว่า enjoy ทำไปกี่ภาพแล้วคะลูก
หนึ่ง
ฮะ มากกว่าหนึ่งภาพ แล้วอันนั้นก็ เอ่อ จิ๊กซอว์ใช่ไหม ต่อจิ๊กซอว์ แล้วของคุณทำอะไรคะ อ่านหนังสือก็ได้ อ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ อันนั้นก็กำลังต่อจิ๊กซอว์ นะคะ แล้วก็ ระบายสีเนี่ย popular มาก แล้วก็ ถัก knitting อันนี้ก็ต่อจิ๊กซอว์ ต่อไปกี่ภาพคะเนี่ย สองภาพ โอเค ในขณะที่พวกเราทำนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าเราจะต้องสังเกตเห็น ช่องว่างเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องดูอยู่ตลอดเวลา เพราะในขณะที่คุณนะคะมีเอ่อโฟกัสเนี่ยอยู่กับงานที่กำลังทำ อย่างเช่นระบายสีเนี่ย นะ คุณก็จะตรงนั้นคือสมาธิมองให้ดีนะ ตรงนั้นน่ะคือสมาธิที่เราเนี่ยกำลังวาด เนี่ยเรื่องจิ๊กซอว์เนี่ยก็เป็นก็เป็นสมาธิอย่างยิ่ง แน่นอนจะต้องมีการใช้ มีการใช้ความคิด นะ การใช้ความคิดที่จะหาภาพเนี่ยนะคะมาต่อเนี่ยอย่างถูกต้อง แต่ว่าไม่ใช่เป็นการใช้ที่มันที่มันสเปะสปะ แล้วลองสังเกตดูนะคะว่าเราไม่ได้คิดอย่างอื่น เรากำลังจดจ่อเนี่ยอยู่กับงานอันนี้ ซึ่งคุณ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือวิถีชีวิตเนี่ยประจำวันเนี่ยของเรา คุณต้องแยกแยะให้ออกนะคะ การอ่านหนังสือเนี่ยก็เช่นกัน อ่านหนังสือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอินกับ เนื้อหาของหนังสือนะคะ ตรงนั้นก็เป็นสภาวะของสมาธิ ที่ใจของเรานะคะจะไม่ไปที่อื่น มันจะจดจ่อเนี่ยอยู่กับเนี่ยการทำงาน อันนี้น้องมิมี่เนี่ยอายุสิบขวบอยู่ปสี่นะคะปสี่ โอ้โห นี่น้องเขาเนี่ยมีไอเดียเนี่ยในเรื่องของการการใช้สีเนี่ยดีทีเดียวแหละ เนี่ย นะคะ ตรงนี้เนี่ยความคิดสร้างสรรค์มันก็จะออกมาในขณะนั้นๆเนี่ยที่เรามีสมาธิ อยู่กับงานเนี่ยของเรา นะคะ การเย็บปักถักร้อยนี่ก็เช่นกันเนี่ยนะคะ ตรง ตรงนี้พวกนี้นะคะ คุณต้องมองให้ออกว่ามันล้วนเป็นเทคนิค ของการทำสมาธิทั้งสิ้นที่มันเป็นธรรมชาติมาก ที่มันเป็นธรรมชาติมากเลยอะ เราก็จะจดจ่อเนี่ยอยู่ตรงนั้น ขณะนี้เราก็มีทั้ง ลมหายใจ มีการเคลื่อนไหว มีความรู้สึกส่วนกาย ซึ่งเป็นฐานของสติ เป็นฐานของสติ แล้วในขณะที่เราทำเนี่ย เราจะมีความรู้สึกสนุก สนุกไหมคะหนู
สนุกค่ะ
นะ สนุกนะ นุ้ยนะ เห็นไหมสนุกแล้วเราจะลืมเวลาเลย เราจะลืมเวลาเลย เราจะไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยนะคะ มันผ่านไป นะคะ ช้าเร็วแค่ไหน ขณะนั้นเราจะอยู่เหนือกาลเวลา ลองสังเกตดูนะคะ แล้วพอมามองนาฬิกาเนี่ย เวลามันก็จะ ได้ผ่านไปเนี่ยเร็วมาก โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป อันนี้พวกเราเนี่ยขึ้นมา ทุกคนขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงคะเอก เอ่อ บ่ายสองใช่ไหม บ่ายสอง ตอนนี้เนี่ยเวลาก็ผ่านไปนะคะ เอ่อ ห้าสิบนาทีละ ห้าสิบนาทีเนี่ยที่พวกเราเนี่ยมาทำกันอย่างนี้ นะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไม่มีการพูดคุยเจาะแจ๊ะกัน นะ ให้ใจเนี่ยธาตุรู้ตัวใจนะคะ อยู่กับงานเนี่ยของเรา นะ อยู่กับงานของเราเนี่ย ตรงนี้ก็คือสมาธิที่เป็นธรรมชาติมากเลย ที่เราสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้นะคะ กับงานทุกอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยของเรา นะคะ ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็เลย แหวกม่านประเพณีเนี่ยออกมานะคะ ก็คือไม่ได้หมายความว่าการฝึกสติปัฏฐานนะคะ จะต้องอยู่กับ อยู่กับอะไรอ่ะ จะต้อง จะต้องนั่ง นะ นั่งขัดสมาธิเดินจงกรมเนี่ยเสมอไป ไม่ใช่เช่นนั้นเลย ไม่ใช่เช่นนั้น นะคะ เราสามารถเนี่ยอยู่กับงานซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่มันจริงมากกว่า พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็คือการ นะคะ เคลื่อนไหวเหยียดคูหยิบนู่นหยิบนี่ โดยเฉพาะงานในครัวนะคะของคุณแม่บ้านเนี่ยทั้งหลาย นะ ถึงแม้งาน นะคะ งานต่างๆเนี่ยของคุณผู้ชายทั้งหลาย มันไม่ มันหนีไม่พ้นนะคะ เรื่องของการ เอ่อ นะยืดแข้งยืดขาออกไปก้มก้มเงยเงยเหยียดคู้อะไรต่ออะไรพวกนี้เราจะหนีไม่พ้นเนี่ยเรื่องพวกนี้แล้วก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้มือ นะเคลื่อนไหวทำกับอะไรก็ได้ นะคะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะงานเช่น งานที่เกี่ยวกับมือเนี่ยงานของช่าง นะคะช่างทาสีช่างไม้ นะช่างทำอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ คุณลองดูนะคะสังเกตว่าถ้าใครเนี่ยสามารถที่จะทำ ทำงานเนี่ยกับพวกนี้เนี่ยได้เขาจะสนุกกับงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนถ้างานที่เราทำนะคะเนื้องานที่เราทำเนี่ยเรารักที่จะทำมันด้วยนะคะคนที่ทำนะจะหายตัวไปเลย คุณสังเกตดูตัวเองนะหายตัวเลยล่ะ เรา คือลืมไปเลยอะไอ้ตัวของเราคือตัวไหนตัวของเราเนี่ยก็คือธาตุรู้ของเราที่อาจารย์เรียกว่าตัวใจ อันนั้นน่ะคือตัวจริงของเราตัวจริงของเราก็คือธาตุรู้ ธาตุรู้ตัวใจของเรา ที่มีการรับรู้ตลอดเวลา รับรู้ตลอดเวลานู่นนั่นนี่เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยตรงนี้คือตัวจริงๆของเรา ทีนี้ถ้าเราสามารถที่จะมารับรู้ในสิ่งที่เรารักที่จะทำ นะคะ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น กลายเป็นสิ่งอะไรกลายเป็นโบนัสเนี่ยของชีวิตเลยล่ะ นะคะจะกลายเป็นโบนัสเนี่ยของชีวิตเลย ที่จะ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับงาน มีความสุขในสิ่งที่เราทำ จนกระทั่งเราสามารถที่จะลืมตัวเอง แล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไปได้อย่างรวดได้อย่างรวดเร็วฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นความคิดนะคะที่ อาจารย์นะคะความคิดของอาจารย์ที่มันตกผลึกเนี่ยแล้วว่า ถ้าเราสามารถที่จะทำให้คนในชาติเนี่ยของเรา นะคะหรือคนทั้งโลกนี่แหละ สามารถทำงานที่ตัวเองรักจะทำ ไม่ใช่ทำงานเพื่อหาเงิน การทำงานเพื่อหาเงินเนี่ยนะเป็นการเป็นเป็นเรื่องที่โหดร้าย โหดร้ายเนี่ยอย่างยิ่งเลย เพราะว่าทำให้คนนะคะมากมายที่จะต้องเดินเข้าไปในที่ทำงานที่ตัวเองนะคะเกลียดแสนเกลียดแต่จำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปทำเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมานะจ่ายค่าบิลต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ ซึ่งไม่มีใครเนี่ยหนีพ้น นะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นภาระที่มันหนักหน่วง หนักหน่วงมหาศาลเลยอ่ะที่จะต้องทำ แต่ในขณะเดียวกันชีวิตของเราก็ป่นปี้ไปหมด ชีวิตของเรานะคะมันไม่มีอะไรเหลือ มันจะอยู่กับความ ความอะไรอ่ะ ความทุกข์ จะอยู่กับความทุกข์เนี่ยในงานนั้นๆที่เราไม่ชอบทำ นะ ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพูดในแง่นี้ว่าเรื่องของเทคโนโลยีนะคะไม่ใช่เรื่องไม่ดี เทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราเนี่ยใช้ให้มันถูกต้องแล้วแล้วก็ เราก็สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ นะคะ เอามาทำในงานที่มันหนักๆที่ หรือว่างานที่มันอันตราย หรือว่างานที่มันสกปรกนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถติดเชื้อโรคอะไรต่ออะไรเนี่ยได้พวกนี้นะคะ แล้วก็เอานี่แหละ เอา เอาเทคโนโลยีเนี่ยเอาไปทำพวกโรบอทอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ให้ทำไป แล้วก็ให้มนุษย์เนี่ยทำในสิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำ รักที่จะทำ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์เนี่ยอย่างยิ่ง นะ ซึ่งเราจะทำเนี่ยสิ่งนี้ได้นะคะ โลกจะต้องเปลี่ยน โลกจะต้องเปลี่ยน โลกจะต้องมีความรู้ นะคะ โลกของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้เนี่ยในเรื่องของ ในเรื่องอะไร ในเรื่อง เอ่อ ในเรื่องนิพพาน จะต้องเข้าใจการทำงานเนี่ยของขันธ์ห้า นะ ว่าขันธ์ห้าเนี่ยทำงานเนี่ยอย่างไร แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องสามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งให้ได้ คือถ้าเราสามารถเนี่ยทำได้เช่นนี้แล้ว แล้วก็โลกเนี่ยก็จะสามารถเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยได้อย่างง่ายดาย อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ขอให้พวกเราเอ่อเก็บนะคะ สิ่งที่จะต้องทำแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาต่อหัวข้อเรื่องของขันธ์ห้าให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราก็จะลงไปข้างล่างรำไทเก๊กกัน นะ อย่าคิดเช่นนั้นนะคะว่าเออถ้าเราแก่ตัวแล้วเป็นสวแล้วอ่ะไม่ควรต้องทำอะไรที่จริงไม่ใช่ ยิ่งคุณไม่ทำอะไร อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าต้องไปทำอะไรที่มันต้องลงแรงอะไรต่ออะไรหนักๆไม่ใช่ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณเนี่ยนั่งเฉยๆนะคะ ความคิดของคุณเจอรี่ของคุณเนี่ยมันจะยิ่ง รบกวนคุณน่ะมาก เข้าใจไหมแล้วมันก็ดีที่จะทำให้สมองนะคะมัน active เนี่ยอยู่ตลอดเวลามันก็ดี แต่ว่าเอาแบบว่าง่ายๆอ่ะ ง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องของการระบายสี ระบายสีเนี่ยของสวเนี่ยทำมากเลยนะคะ ทางตะวันตกเนี่ยพวกบ้านดูแลคนชรานะคะ เขาจะให้ระบายสีเนี่ยเยอะนะคะ แล้วก็ ฟัง อืม โอเค thank you เรื่องของการฟังดนตรี ฟังดนตรีนะคะ โดยเฉพาะพวกดนตรีเนี่ยคลาสสิกเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะมีผลมากเลยนะคะ ต่อต่อสมองของเรา เสียงเนี่ย นะคะ ทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นเรื่องของพลังงาน พลังงานเนี่ยกับเสียงเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเสียงที่สร้างความระดับความถี่ที่นุ่มนวลที่ที่มันเป็นผลดีต่อร่างกายมันมี ก็คือพวกพวกเอ่อเพลงนะคะคลาสสิก ทั้งหลาย แล้วยิ่งตอนนี้นะคะเรามี YouTube นะเอ่อพวกพวกเพลงที่มีความถี่เนี่ยสี่ สาม สอง เฮิร์ตซ์แล้วก็ห้าอะไรเนี่ยเฮิร์ตซ์คุณไปดูนะคะ มันมีอ่ะพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะคะเอ่อเพลงพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะ ปรับระดับความถี่ในร่างกายเนี่ยของเรานะคะให้มันให้มันให้มันจูนเนี่ยเข้าหากับ อะไรเอ่ย อันนี้อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็เดล alpha alpha wave ใช่ไหม alpha wave นะ เนี่ยดนตรีพวกนี้แล้วก็ยังมีเสียงของ เนี่ย อันนี้นะคะสามารถที่จะ ที่จะคุม คุมพวกเอ่อ ช่วยเรื่องซึมเศร้าเนี่ยได้ ช่วยเรื่องซึมเศร้า คือช่วยให้อาการซึมเศร้านะคะมันมันดีขึ้น เดี๋ยวไอ้ตัว control อยู่ไหนเจงเปิดเสียงให้มันดังขึ้นสิ อันนี้นะคะห้าสองแปดเฮิร์ตซ์เนี่ย นะคะจะบำบัดเนี่ยร่างกาย บำบัดร่างกาย ให้ดีขึ้น แล้วก็เสียงธรรมชาติ เสียงธรรมชาติอันนี้ห้าสองแปดเฮิร์ตซ์ เปิดให้ดังขึ้นสิ ไอ้ตัว control อยู่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเสียงพวกนี้นะคะสามารถที่จะบำบัด บำบัดเนี่ยร่างกายของเรา ไอ้ตัว control นี่อยู่หรอ
เก่ง
ต้องถามเจงเจง ไอ้ตัวตัวตัวนั่นน่ะมันต้องไปปรับของเครื่องของโทรทัศน์
เจงเจงปรับเสียงขึ้นนิดนึง เสียงทีวี
เนี่ยเนี่ยเสียงอย่างนี้เนี่ยบางครั้งมีเหมือนกันที่อาจารย์นะคะนอนสมาธิ นอนสมาธิแล้วอาจารย์จะเปิดเสียงพวกนี้คลอ อ่ะ โอเค เปิดเสียงพวกนี้เนี่ยคลอไป แล้วก็ยังมีที่อาจารย์เคยพูดเนี่ยจำได้ไหม อ่ะโอเคค่ะ โอเค เนี่ย เจ็ดสี่หนึ่ง เฮิร์ตซ์นะคะ cleanse infection ถ้ามี เบาเบากว่านี้นิดนึงค่ะ นะคะ เฮิร์ตซ์อันนี้นะคะ ห้าสองแปด เฮิร์ตซ์เนี่ย สามารถที่จะบำบัด อวัยวะอะไรนะคะ ที่มันชำรุด อันนี้ซ่อม ดี เอ็น เอ เนี่ยของเราเนี่ยได้ นะ แล้วก็อันนี้ เจ็ดสี่หนึ่ง เฮิร์ตซ์ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพลังแห่งการ เอ่อ เอ่อ immune เนี่ยเขาว่าอะไรอ่ะ immunity เนี่ยคืออะไรคะ ภูมิต้านทาน ภูมิต้านทาน แล้วก็ล้างออร่าเนี่ยของเรา แล้วก็อะไรที่มัน infection เนี่ยในร่างกายนะคะ สามารถที่จะล้างไอ้พวกติดเชื้ออะไรเนี่ยทั้งหลายเนี่ยได้ คือ คือคุณต้องเข้าใจว่าร่างกายทั้งหมดของเรานะคะ ล้วนเป็นเรื่องของ ของพลังงานเนี่ย พวกนี้เนี่ย ปิงปองเนี่ยเข้าหากันเนี่ยเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้ นะ ทั้งร่างกายของเราอะที่คุณคิดว่ามันแข็งๆอะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ ในระดับควอนตัมมันไม่มีอะไรแข็งเลย ในระดับควอนตัมเนี่ยนะคะ จับลงไปแล้ว คือเนี่ยเข้าไปนะคะ มี มีแต่ช่องว่าง ช่องว่างแล้วก็มีพวกนี้ปิงปองปิงปอง ฉะนั้นมีพวกนี้ปิงปองพวกนี้เนี่ย นี่คือพลังงานนี่มันปิงปอง มันคือพลังงาน แล้วพลังงานพวกนี้กับเสียงคือเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกัน นะคะ ฉะนั้นเสียงพวกนี้มันก็คือสามารถที่จะทำให้ปิงปองพวกนี้เนี่ยไปตามครรลองที่จะสามารถทำอะไรบางอย่างให้กับร่างกายของเราได้ เข้าใจไหม นะ ฉะนั้น เขาจึงใช้นะคะเสียงพวกนี้เนี่ยในการเนี่ยบำบัด ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหใน YouTube นะเยอะมากเลย เยอะมากเลยถ้าคุณเนี่ยรู้จักหา แล้ว แล้วบางทีเนี่ยเขาวิ่งกันเนี่ยนะคะเป็นสามชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ยังมี คือคุณทิ้งเอาไว้เนี่ยเปิดไว้เบาๆอย่างเงี้ย ให้เสียงอันนี้เนี่ยมันบำบัด คุณไม่ต้องซื้อเครื่องดีๆก็ ก็ ก็ได้เนี่ย เอา เอาเสียงพวกนี้เนี่ยบำบัดเนี่ยเราไป เนี่ย เนี่ย อันนี้เนี่ย มันจะซ่อมไอ้ ไอ้ อะไรเนี่ย ซ่อมไอ้ทีโลเมียร์เนี่ยของเรา ทีโลเมียร์เนี่ยก็คือไอ้ตัวโครโมโซมเนี่ยของเราที่ปลาย เห็นไหมมันล้างจักระเนี่ยของเรา แล้วก็ regenerate เนี่ยสร้างไอ้ไอ้ทีโลเมียร์ที่ที่ที่โครโมโซมตัวนี้นะคะ ไอ้โครโมโซมของเราเนี่ยมันไอ้ตรงปลายปลายอ่ะนะคะ ถ้าเราเนี่ยมีความสุขนะคะไอ้ไอ้ทีโลเมียร์เนี่ยมันก็จะยืดออกไปทำให้เราอายุยืน แต่ถ้าเรานะคะเครียดเศร้าหมองซึมเศร้าไอ้ทีโลเมียร์ก็จะถูกตัดไปเรื่อยๆ ชีวิตก็จะสั้นลง ฉะนั้นไอ้เพลงพวกนี้เนี่ยก็จะก็จะเนี่ยทำให้ทีโลเมียร์เนี่ยตรงโครโมโซมเนี่ยมันมันยาวขึ้น แล้วก็จะทำให้เราชุ่มชื่น หรือถ้าคุณเนี่ยรู้ว่า Archangel ของคุณเนี่ยเป็นใครนะคะ เพลงพวกนี้คุณเราเราบอกว่าเทวดานะ Archangel อะไรพวกนี้เนี่ย <laughs> เทวดาเราก็วาดภาพเจอรี่ของเราวาดภาพเป็นเทวดาทันทีเลยนะคะ มีปีกอะไรต่ออะไรพวกนี้ แต่ที่จริงนะคะที่เราเรียกว่าเทวดาเนี่ยคือพลังงานเท่านั้นเอง พลังงานเท่านั้นเอง เข้าใจนะ เหมือนกับขันธ์ห้าของเราทั้งหมดเป็นพลังงาน แต่เป็นเพราะเป็นพลังงานถ้ามีที่มีระดับความถี่ที่มันต่ำระดับความถี่ต่ำเคลื่อนไปต่ำเพราะต่ำอย่างนี้เนี่ยไอ้สันตติเนี่ยของมันมันก็เลยเหมือนกับว่ากลายเป็นของแข็ง เพราะสันตติของมัน มันเคลื่อนแบบช้าแล้วก็ต่ำมันก็เลยเหมือนกับแข็ง แต่ที่จริงมันไม่มีอะไรแข็ง ในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรแข็ง ในจักรวาลนี้นะคะมีแต่ช่องว่างกับปิ๊งป้องเนี่ยของโฟตอนไปมาเท่านั้นเอง จับไปนะคุณอะไรเนี่ยคุณเอ่อนาซีมฮาริแมนเนี่ยในจักรวาลนี้นะคะเขาบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นช่องว่างทั้งนั้นเลย ช่องว่างทั้งนั้นเนี่ยที่เหลือนะคะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือพวกโฟตอนปิ้งป้องไปมาเนี่ยค่ะเป็นพวกเราเนี่ยเนี่ยพอเราบอกว่าเทวดาโอ้เราก็วาดภาพเทวดาแต่ที่จริงเทวดาเนี่ยก็คือพลังงานเท่านั้นเองนะคะขอให้คุณเนี่ยเข้าไปดูนะในใน YouTube เนี่ยอันนี้ Archangel Michael นะคะก็สามารถที่จะเอาคือคือไม่ใช่ตัว Archangel คือพลังงานคือเสียงอันนี้ความถี่อันนี้เนี่ยนะคะก็จะสามารถเนี่ยนะคะเอาพวกพลังงานลบเนี่ยออกไปเนี่ย purging negative energy เนี่ยนะคะที่อยู่รอบด้านเนี่ยออกไปเนี่ยได้เนี่ยอะไรอีก เนี่ยแล้ว สี่สามสอง เฮิร์ตซ์เนี่ย Tibetan Bowl นะ สี่สามสอง เฮิร์ตซ์ตรงนี้นะคะ มันเป็นเสียงที่ เสียงที่ ที่ใกล้กับมนุษย์เนี่ยขันธ์ห้านี้เนี่ยมากที่สุดเลย ที่จะทำให้เรานะคะเข้าใกล้ เข้าใกล้เนี่ยความสมดุลเนี่ยของธรรมชาติเนี่ยมากที่สุดเลย สี่สามสอง เฮิร์ตซ์ เนี่ย Tibetan Bowl เนี่ยพวกนี้ก็คือ Tibetan Bowl นะคะที่คุณอากิโกะเนี่ยให้ นะคะที่คุณอากิโกะเนี่ยให้ อาจารย์กับให้สถาบันเรามาเนี่ย เนี่ยพวกนี้นะคะเป็นการเนี่ยสร้างพลังงาน ที่เป็นเรื่องบวกเท่านั้นเอง คุณยุคนี้นะคะมันเป็นยุคเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงเรื่องมิตินะคะความรู้พวกนี้เนี่ยเรียกว่าทะลักออกมาเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยฟังเนี่ยรู้เรื่องไหม เนี่ยแหละตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยมองว่าอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะนะคะสร้างประโยชน์ให้กับเนี่ยคนไทยเนี่ยมากนะคะก็คือเอาความรู้พวกนี้เนี่ยมาเผยแพร่ให้พวกเราเนี่ยรู้ นะ เนี่ย สี่สามสอง เฮิร์ตซ์ แล้วก็ ห้าสองแปด เนี่ยเฮิร์ตซ์เนี่ยเขาเรียกว่า miracle tone เลยล่ะ เนี่ย ห้าสองแปด เฮิร์ตซ์เนี่ย นะคะเป็นโทนเนี่ยที่เป็นอัศจรรย์เลยอะ ที่ซ่อม ดี เอ็น เอ ของเราแล้วก็บำบัดนะคะเนี่ยเซลล์ในร่างกายเนี่ยของเรา คือถ้าคุณเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้นะ อ่ะเปิดเสียงให้มันค่อยๆลงอาจารย์ control จากตรงนี้เนี่ยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวดู คือถ้าคุณเข้าใจนะคะเรื่องของเรื่องของพลังงาน แล้วก็เรื่องของเสียง นะ คุณจะสามารถเอาเรื่องพวกนี้นะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันคือแทนที่จะไปฟังอะไรดูอะไรที่มันไร้สาระคุณ ที่มันไร้สาระเนี่ยนะคะ คือ คุณ หันมาเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเสียง นะคะซาวพวกนี้ถึงแม้คุณจะอยู่ใน traffic ที่มันวุ่นวายอยู่ในรถใต้ดินรถไฟฟ้าที่คนอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้คุณแค่เอาหูฟังเนี่ยใส่ เอาหูฟังเนี่ยนะคะใส่เปิดหลับตาแค่นั้นน่ะคุณ ถึงแม้เนี่ยอยู่บนรถไฟฟ้าที่มันวุ่นวายเนี่ยคุณอยู่ในโลก ห้าดี ของตัวเองเนี่ยได้เลยนะ ห้าดี เนี่ยของตัวเองได้เลยคุณจะต้องสามารถ ปรับ เปลี่ยนอะไรแปลงเนี่ยผู้เรื่องพวกนี้เนี่ยได้เพราะเราหนีจากสังคมไม่ได้ เราหนีไม่ได้เราจะต้องเนี่ยอยู่กับมันแต่เราจะต้องอยู่กับมันเนี่ยอย่างรู้เท่าทันแล้วก็สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ โอเคนะคะเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเพลงพวกนี้ บางครั้งอาจารย์ก็เปิดทิ้งไว้ทั้งคืน คือให้มันคลอ โอเค thank you อันนี้ครั้งที่สองแล้วที่เข้ามา ที่อาจารย์เนี่ยเคยพูดนะคะ อยู่ในคลิปหนึ่งตอนที่พูดที่อังกฤษเนี่ย ว่าเวลาที่คุณนะคะตั้งจิตอธิษฐานที่จะขออะไรเข้าไปนะคะในจักรวาลนะคะในจักรวาล แล้วถ้าเราเนี่ยนะคะคลอข้างหลังเนี่ยนะคะด้วยเนี่ยสี่ สาม สอง เฮิร์ตซ์ ถ้าเข้าใจถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะเฮิร์ตซ์พวกนี้เนี่ยมันจะช่วย magnify มันจะช่วยเนี่ยนะคะทำให้พลังงานที่เราส่งออกไป ที่เราตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยเอาไว้นะคะมันแรงขึ้น มันรุนแรงมากขึ้น เพราะเสียงพวกนี้มันจะช่วย amplify ช่วย amplify โอ้ thank you แล้วเครื่องดีๆก็เหมือนกัน เครื่องดีๆนะคะมันเป็นเครื่องที่ทั้ง generate ก็คือสร้างพลังงานแล้วก็ amplify พลังงานด้วย ฉะนั้นถ้าเนี่ยมันมันทำงานเนี่ยในระบบเรื่องเดียวกันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเสียงไม่ว่าจะเครื่องดีๆนะคะ มันเป็นเรื่องของการเนี่ยเสริมพลังงานเนี่ยทั้งสิ้น โอเคนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ก็เรียกว่าเฉออกมาเนี่ยให้คุณเนี่ยได้รู้ แล้วพอคุณเนี่ยได้อันนึงนะคะ มันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพวกนี้นะบางทีเนี่ยเขาเล่นกันเนี่ยสามชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยยังมีเลย คุณเปิดได้ทั้งคืนเลย เปิดคลอ แล้วก็จะทำให้การนอนอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมันง่ายขึ้น ง่ายขึ้น คือเรื่องการนอนของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้อะไร อาจารย์จะไม่มี pattern ในแง่ที่ว่า อาจารย์ถ้าง่วงอาจารย์ก็จะนอน คือถ้าง่วงเนี่ยถึงแม้นะคะ ทุ่มสองทุ่มแค่นี้อาจารย์นอนเลย แล้วบางทีคือถ้าง่วงจริงๆนอนก็จะนอนหลับแบบสนิทเลยนะคะ แล้วก็ไปตื่นอีกทีเที่ยงคืนตีหนึ่งพอตื่นอีกทีเนี่ยอาจารย์โอ้เช้าละไปดูนาฬิกาโอ้แค่เที่ยงคืนกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ตื่นตื่นแบบสดชื่นเนี่ยตื่นสดชื่นแล้วก็อ่ะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำงานต่อทำงานต่อนะคะ เพราะงานหน้าคอมเนี่ยมันจะมีให้ทำเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย อาจารย์ก็ทำงานอ่ะชงอาจจะชงอาน้ำอุ่นๆอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะถึงประมาณตีสามตีสี่อาจจะง่วงอีก อาจจะง่วงอีกหน่อยอ่ะก็ล้มตัวลงนอนนอนถึงเช้า ฉะนั้นอาจารย์จะไม่มี pattern แล้วจะไม่บอกตัวเองว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นอนไม่หลับ <laughs> คือเรานอนเนี่ยโอ้ยทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนคุณได้ตั้งกี่ชั่วโมงไปแล้ว ใช่ไหมห้าหกชั่วโมงไปแล้วอะนะคะ มันก็พอ มันก็พอนะ แล้วถ้ากลางวันง่วง อาจารย์ก็จะงีบ แต่การนอนลงไปทุกครั้ง โดยเฉพาะนอนกลางวัน จะนอนอย่างเป็นสมาธิเสมอ นอนสมาธิเสมอเลย ก็คือว่าพอนอนปุ๊บกำหนดลมหายใจ คือไม่ มาถึงจุดหนึ่งนะคะ การกำหนดของคุณน่ะมันจะกลายเป็นธรรมชาติละ คุณไม่ต้องบังคับตัวเอง ไม่ต้องบังคับตัวเองว่าฉันจะต้องนะกำหนด ในช่วงเริ่มต้นอาจจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถึงจุดหนึ่งนะคะ ถ้าคุณนะคะมีธรรมวินัยกับตัวเอง แล้วก็ทำเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ เพราะว่าธาตุรู้ของคุณน่ะคือตัวจริงของคุณ ตัวจริงคือธาตุรู้ แล้วธาตุรู้ตรงนี้หน้าที่ของมันฟังก์ชันของมันคือรับรู้ รับรู้อะไรก็รับรู้ลมหายใจ รับรู้การเคลื่อนไหว รับรู้ความรู้สึกส่วนกาย รับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ นี่นี่คือการรับ นี่นี่คืองานหลักของมัน ก็คืองานหลักของตัวใจคือรับรู้สารพัด ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปไปบังคับอะไร มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่คุณเนี่ยจะทำได้ โอเคนะ แล้วยิ่งพอคุณน่ะมารู้เรื่องนิพพานนะคะ มารู้เนี่ยรับปัญญาอะไรต่ออะไรพวกนี้โหยคุณเชื่อไหม ความรู้ของคุณนะมันจะก้าวล่วงพ้นก้าวหน้ามากกว่าคนเดินถนนเนี่ยเยอะแยะ ถึงแม้เขาเด็กตัวเล็กๆนะคะ อายุสิบขวบเนี่ยมานั่งตรงนี้นะคะ เขาก็ยังเข้าใจ ความรู้ของเขานะคะ จะก้าวไปมากกว่าคนที่ในวัยของเขายังทิ้งกันลุ่ยเลย ทิ้งกันลุ่ยเลยนะ ฉะนั้นตรงนี้คุณต้องสังเกตสังเกต แล้วคุณก็จะรู้เนี่ยอย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นล้มตัวลงนอน คุณรู้ทันทีเลย มันจะรู้เอง แล้วบางครั้งก็อาจจะเข้าสู่เข้าสู่เข้าสู่ฌานเนี่ยได้ด้วย อ่า ทีนี้เรามาพูดเรื่อง เรามาพูดเรื่อง